สวัสดีค่ะ โอ้ย มือ มือดำเลย เอ่อ ตอนนี้อยู่นอกบ้านค่ะ ไอ้ตั้ง ตั้ง ตั้งน้ำปูอยู่ ก็ตอน ตอนทำ ตอนบดปูอ่ะ ไม่ได้ให้ดู ลืมค่ะ และรีบด้วย แล้วปูมันหนีบมือ เออ สั่งซื้อปูนาเขา แล้วทำน้ำปูที่แรกว่าจะ จะสั่งที่เขาสำเร็จรูป ที่ว่าที่เราเคยซื้อกินอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาล้างสะอาดไม่สะอาด เพื่อนก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปสั่งปูเข้ามา เดี๋ยวเขาจับปูให้ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาด แล้วก็ไปปั่น ก็วิธีทำก็ล้างปูให้สะอาด แล้วก็เอาไปปั่นกับใบตะไคร้ ปั่นให้ละเอียด แล้วก็มากรองเอาแต่น้ำมันนะคะ มากรองเอาแต่น้ำมัน แล้วก็ปิดฝาให้สนิท มัดพยงพยางปิดฝาให้สนิท แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วตอนเนี้ยหนึ่งทิ้งไว้เมื่อวานตอนเย็น วันนี้วันนี้ตอนเย็นก็เริ่มทำละ เริ่มเอามาเคี่ยว เพื่อนๆมาดูนะ นี่ค่ะ เปิดผอบ สีสันเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เขาบอกห้ามคน เมื่อกี้ถามน้าสะใภ้บอกว่าห้ามคน ปล่อยให้เขาปุดๆอย่างนี้ แล้วก็ไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อย เอ่อ เคี่ยวน้ำปูต้องเป็นหม้อดินนะคะ ย้ำต้องเป็นหม้อดินค่ะ ถึงจะอร่อย อันนี้ก็ได้กระปุกเอฟแล้วเขาบอก อันนี้ปูสี่กิโลครึ่งค่ะ อันนี้ เอ่อ เพื่อนเขาทำตอนเขากรองเอากากออกอะ เพื่อนเขาบอกว่า คือเขาใช้ความชำนาญนะคะ เขาไม่ได้ตวง เขาไม่ได้ตวง เอ่อ เขาไม่ได้ตวงน้ำเท่าไหร่ ปูเท่าไหร่ แต่เขากะประมาณเอาอะเนาะ ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ แต่มันมีหลายขั้นตอนค่ะ เนี่ย ต้องก่อไฟอย่างเงี้ย คือเอาไฟอ่อนมากๆ ก็ทำกับข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จก็เอามาเอายกหม้อน้ำปูเนี่ยมาตั้งทิ้งไว้ แล้วก็วันต่อไปวันต่อไปทำไปเรื่อยๆจนเขางวด พอน้ำเขางวดจริงๆแล้ว เราก็จะไปเอาตะไคร้มาตำกับเกลือใส่เข้าไปอีก ขั้นตอนนั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกทีนะคะ ตอนที่มันมันงวดแล้วเนาะ อันนี้ก็จะขอเคี่ยวไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนหลายๆวันเลยค่ะ สามสี่ วันเลย แล้วก็ตอนมันงวดแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนที่ใส่ตะไคร้กับเกลือกันนะคะ
อันนี้ค่ะตั้งแต่วันนั้นเคี่ยวมาหลายวันแล้ว โอ้ ลืมเอาน้ำทิ้ง โอ้ เห็นไหมเอ่ย ควันขโมงโฉงเฉง เนี่ย ไม่เห็นเลยใช่ไหม กินคลุ แห้งไปละจากน้ำบนนี้ ลงไปข้างล่างละวันนี้เราต้องใส่ตะไคร้แล้วค่ะ เราต้องใส่ตะไคร้ใส่เกลือละไปไปทำอันนี้กันเลยไปทำเกลือกับทำตะไคร้กันเลย เอาค่ะถึงเวลาที่เราจะตำ ตำอันนี้ละตำเอ่อตะไคร้เนี่ยตะไคร้ซอยซอยตะไคร้อย่างนี้นะคะ อันนี้ได้ประมาณ หกเจ็ดต้นอันนี้หกต้นเจ็ดต้นของต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย มาไว้ แล้วก็เกลือ เกลือหนึ่งช้อน ไม่ต้องเค็มมาก ช้อนพูนๆ ตำเกลือ ตำแล้วก็ได้หนึ่งช้อน ประมาณสองช้อนค่ะแกง เนี่ยตำได้สองช้อน แต่น้าบอกให้ใส่เกลือหนึ่งช้อน ตอนที่ยังไม่ได้ตำก็พอตำเสร็จแล้วมันก็ได้สองช้อน ได้สองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะใส่ตะไคร้ตะไคร้เราก็จะตำให้แหลก โอเคเพื่อนๆตำตำตะไคร้ให้ให้ละเอียดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงกัน เอานี่ค่ะจากที่เราเคี่ยวไปหลายหลายงวดแล้ว เขาก็จะ เหลวๆอย่างนี้อยู่ เพื่อนๆจะไม่ได้เห็นมันอะเพราะควันมันขึ้นมา แล้วเราก็จะใส่เนี่ย เกลือ อันนี้ตะไคร้ตำแล้วได้ประมาณสิบเจ็ดช้อน สิบเจ็ด สิบแปดช้อนแกงแล้วก็เกลือสองช้อนแกง ตำแล้วนะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็คน ตอนนี้เราจะเคี่ยวให้เขาให้แห้งเลย ไม่ค่อยมีเวลาละ เคี่ยวมาหลายวันแล้วหอมมาก เนี่ยกว่าจะได้กินเป็นน้ำปูเนาะ เขาขายแพงก็ช่างเขาเถอะ แต่ตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นนอกฤดู จริงๆแล้วหน้าฤดูเขาคือหน้าทำนา เขาบอกตอนนี้มันน้ำปูมันจะไม่ค่อยดำมาก ก็จะเคี่ยวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนมันแห้ง ใกล้จะแห้งเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะคะ เสร็จแล้วจ้าน้ำปูเรา ทีนี้เราจะตักใส่เคี่ยวจนแห้งได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใส่ตะไคร้ไปตะไคร้ตำไปสิบเจ็ดช้อน สิบแปดช้อน ซอยให้ละเอียดแล้วก็ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่เกลือไปสองช้อนครึ่ง จะได้พอดีเลย ออกมาอร่อย เนี่ยน้ำปูทำเองค่ะ น้ำปู น้ำปูนี่สี่กิโลครึ่ง เดี๋ยวลองตักใส่กระปุกดูซิได้กี่กระปุกเนาะ เนี่ยไม่ต้องไปซื้อเขา ปลอดภัยที่สุด เอามาค่ะ แล้วมาตักใส่กระปุกแล้ว อันนี้ก็ใส่ คัพ คัพค่ะ เฮ้ยดองมาดูซิว่าเราจะได้สักกี่กระปุก เนี่ยค่ะ ของแท้ ของที่หากินกันลำบาก โอ้ย หอมแม่เจ้า โอ้ย เลอะช่างมันเดี๋ยวเราค่อยปาดค่อยล้างเอา นี่แหละเหตุผลไม่อยากได้กระปุกใหญ่ ตักลำบาก ใส่ตะไคร้เยอะๆมันหอม เขาว่าทำน้ำปูหลงฤดู ปูมันจะน้ำปูมันจะไม่ดำ โอ้ยดำดีจะตาย เฮ้ย ไปเลยไปเลย ไอหมาน้อย พอละ อย่าแน่นเยอะ เดี๋ยวไปเอากระปุกน้อยก่อนนะจ๊ะ อันนี้ มี พี่คนหนึ่งอยู่ที่ หัวหิน จะไปฝากแก แกบอกมา มาเที่ยวเมืองแพร่มาไหนเอาน้ำปูมาให้ด้วยนะ พอดีเราเคี่ยวเองเลย ก็จะให้เขากระปุกนึง บอกไม่ต้องเคี่ยวข้นมาก พอละ หนึ่งกระปุก อืม น้ำปู น้ำปู หอมขนาด ล้ำขนาด ใส่ยำหน่อไม้ น้ำปูใหม่อย่างเงี้ย หอมชุย แล้วก่อน ปาดตรงนี้ก่อน จะต้องเอาขวดไปล้างให้สะอาด เช็ดทิชชู่ให้สะอาด จะได้ไม่เลอะ โอ้ อร่อย อืม จุดที่มันติดมือ อร่อย เนี่ยค่ะ นี่จะพยายามไม่ให้มันเลอะ ดูสิ <laughs> พูดอยู่แมปแมปมันจะไม่ให้เลอะ เปื้อนป๊อก ต้องขูดเอาให้หมด เสียดายมัน แสงแดดเข้า หอมมาก ภูมิใจทำน้ำปูเป็น ไม่ได้เคี่ยวตอนตอนที่มันแห้งอ่ะ ไม่ได้ให้ดูเพราะว่าน้าเขาเอาไปช่วยเคี่ยวให้ เขากลัวเราทำไหม น้าก็เลยบอกมา เดี๋ยวไปเคี่ยวให้ มันเหลือเหลือนิดนึง เราใส่ตะไคร้ตำเรียบร้อยแล้วใส่เกลือเรียบร้อยแล้ว แล้วน้าเขาก็ไปเคี่ยวให้ต่อจนมันแห้งอย่างนี้ แกบอกเดี๋ยวทำแห้ง เดี๋ยวมันไม่อร่อย เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน ก็เลยเอาไปให้เขา ทำให้ เพราะเขาชำนาญนะเราไม่เคยทำ แต่ถ้าทำออกมาแล้ว โอ้ยกินไปอีกนมนานเลยอย่างนี้ โอเค เพื่อนๆลองทำดูเด้อ ถ้าใครมีปูนาเยอะ ถ้าอยากกินน้ำปูอ่ะ ของคนเหนือทำเอง เพราะว่า เราทำเองเพราะว่า เราล้างสะอาด เราล้าง ปูให้สะอาด ล้างปูหลายๆรอบ เอาปูมาล้างให้สะอาดเสร็จก็ตัดใบตะไคร้มาสักกำมือนึง แล้วก็ซอยสั้นๆ แล้วก็ไป ปั่นให้ละเอียดรวมกัน แล้วก็กรอง ผสมน้ำก็กรองกรอง มันก็จะอันนี้สี่กิโล ถ้าสี่กิโลน้ำมันจะอยู่ได้ประมาณนี้เลยอ่ะ ตอนกรองเสร็จแล้วอ่ะ เขาใช้ความชำนาญดูอ่ะนะ เขาจะกรองแล้วน้ำเขาจะอยู่ประมาณนี้เลย แล้วก็เคี่ยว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 จนมันงวดอย่างนี้เลย โอเค ลองลองทำดูนะคะ เอาไว้กินแล้วไม่ต้องซื้อเขา ซื้อเขาเราไม่รู้ว่าเขาทำสะอาดไหม โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปากองเลย <laughs> สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่